รอบที่สองนะครับ ก็รู้ดีว่ามันทรมานใจผมขนาดไหน ในการอัดรอบนี้ครับ ซึ่งคนก็คงเห็น EP 1กันไปแล้วแหละ ที่มันทรมานผมขนาดไหนอะนะ จริงๆทรมานผมมาก ทรมานอะมันทรมาน มันทรมานแต่ลืมภาพนี้เลยขยายมา ขยายมาเลย ขยายมาให้หมด เอามาแค่ส่วนตรงนี้ก็พอฮะ แล้วก็กดไปที่ภาพของ แอมเมลแล้วก็ไปตรงนี้ฮะ ต่อไปก็คือ Sky E Sky In ปัดซบ คือสกายลินเขาคือคนที่ปัดซบที่สุดเท่าที่ผมเคยดูแหละ ซึ่งเขาก็ก๊อปแอมเมลปัดซบมาก ก๊อปช่องผู้ติดตาม 14 ล้านได้ไงฮะสกายลินปัดซบสุดๆ คนที่ดูช่องแอมเมลคงเดือดเหมือนกันฮะ บอกเลยว่าเป็นการตัดต่อที่ทรมานที่สุดในชีวิตผมเลยโอ้ตัดต่อได้ทรมานมากโอ้ไม่ อันนี้คือ trailer ก่อนที่มันจะออกมานะ แต่ลืมใส่เพลง เอาจริงดิเพื่อนนี่เองลืมใส่เพลงเหรอ ใช่ ตูลืมใส่เพลงประมาณนี้นะ เพราะว่าภาพตรงนี้ก็ต้องขยายออกมานิดหนึ่งแล้วก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนโอเคตรงนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เอ้ยปัดซบสุดๆอะสกายลินเนี่ย ปัดซบมากหวังว่าคนไม่ติดเหลืองใน YouTube นะ เพราะว่ามันปัดซบจริงๆอะปัดซบอะมันปัดซบสกายลินก็เตรียมตัวเดทเป็นการตัดต่อที่ทรมานที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไหมผมบอก นี่ไง ก็คือประมาณนี้เลย ตัดต่อหลายจุดมากบอกเลย ตัดต่อหลายจุดบอกเลยว่าทรมานผม แต่ผมจะเปลี่ยนเสียงครับ ถูก โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะคุณเสียง ขอแป๊บหนึ่ง ภาพซ้อนมา ปั๊บ แบบขนาดนี้นะ เอาจริงดิ ก็จะตัดต่อได้นั้น คือผมเป็นคนที่ลงคลิปแบบรัวๆเลย แต่คลิปเนี้ย ตัดต่อนานสุด ต้องตัดต่อประมาณไหนวะเนี่ย ถึงจะพอตัดต่อประมาณไหน โอ้โห เมื่อไหร่จะได้ส่งงานนี้ เมื่อไหร่จะได้ส่งงานเข้า YouTube ก็หมดประมาณนี้แหละครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ หมดโคตร เอ้ย โอ้ไม่นะ นี่ต้องตัดต่อเสียงเหรอเนี่ย ไม่ โอ้โห ต้องตัดต่อเสียง โอเคนะ รอกันไปเจอกันในคลิปใหม่